อาจารย์หนูเทพกินเปิดครับ เริ่มสงครามณจุดนี้ครับ ต่างฝ่ายต่างกินครับ และจังหวะนี้หมากฝ่ายสีขาวใช้เรือมากดเตรียมกินสองเบี้ยครับทำให้หมากฝ่ายสีแดงครับกระเตงเรือเนี่ยมาผูกเอาไว้ก่อน อาจารย์หนูเทพเห็นทีเหมาะเจาะขึ้นขุนทันที แต่หมากฝ่ายสีแดงครับกลับโถมเข้ามาด้วยการเดินเบี้ยเนี่ยมาไล่โคน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมมีบันทึกเกมจากสุดยอดเซียนหนูเทพมาฝากครับ อาจารย์หนูเทพเนี่ยก็ต้องบอกนะว่าเขาเป็นคนที่ยืนหนึ่งเรื่องของการเปิดหมากในยุคสมัยนี้นะ การเปิดหมากของอาจารย์หนูเทพเนี่ยคือสามารถเอาไปใช้ได้จริง ผมอยากให้ผู้ชมเนี่ยค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆรับชมในการวิเคราะห์ของผมไปนะ ในบันทึกเกมนี้ครับอาจารย์หนูเทพเนี่ยเล่นเอาไว้ในเว็บไซต์ playok นะแต่เพื่อให้ง่ายต่อการรับชมเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาเดินให้ดูในกระดานจริง แล้วผมแบบวิเคราะห์เรื่องของการเปิดเกมไปด้วยนะ หลายคนก็จะได้มีพื้นฐานการเปิดหมากที่ถูกต้องนะครับ การเปิดหมากในตาเดินแรกเนี่ยจริงๆเราจะไปเดินตัวไหนก็ได้นะ เพราะว่าการที่อย่าง เอ ไอ เงี้ยคุณเอาไปเดินตัวไหนใน เอ ไอ เนี่ยคือ เอ ไอ มันก็สามารถตอบโต้ได้หมด คือตรงเนี้ยมันสามารถเดินได้ก็จริง แต่ว่าการเปิดหมากที่ดีเนี่ยมันควรจะต้องเป็นอะไรที่เราสามารถเข้าใจได้ด้วย แล้วก็เล่นได้จริงนะครับ การเปิดหมากของอาจารย์หนูเทพเนี่ยในตาเดินแรกเขามักที่จะเดินเบี้ยหน้าเม็ดนะครับ เพื่อที่เขาจะได้เปิดเบี้ยขึ้นไปเนี่ยเป็นในเรื่องของการเปิดม้าโยงขวา แต่ในตาเดินนี้ครับหมากฝ่ายสีแดงคุณทอยห้าห้าห้าเนี่ยเขาเปิดเบี้ยหน้าขุนมาเขาเปิดมาชนกันอย่างนี้นะพอเขาเปิดมาชนกันเสร็จนั่นหมายความว่าหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยอาจจะเล่นเป็นม้าเทียม หรืออาจจะเล่นเป็นม้าโยงซ้ายหรือเม็ดซ้ายครับ โดยอาจารย์หนูเทพเนี่ยเกมนี้เขาไม่กลัวเขาเปิดเบี้ยขึ้นไปเลยครับเขากะว่าจะเปิดสู้เปิดลุยเข้าไปเลยหมากฝ่ายสีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามาชน ถ้าเป็นแต้มของฆราวาสใฝ่รู้เนี่ยในคลิปที่ผมไปเล่นที่อนุสาวรีย์เนี่ยผมกินฉีกกินฉีกแล้วสามารถแก้ได้เลยนะครับแต่แต้มเนี้ยมันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่แต่ผมไม่พูดแล้วกัน อาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาเดินอะไรรู้ไหมเขาเดินม้านะครับพอเขาเดินม้าเสร็จเนี่ยหมากฝ่ายสีแดงเดินโคนคงกะว่าจะเอาโคนเนี่ยมาถล่มมาโถมที่ด้านขวามือของสีขาวนะหมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพเดินเม็ดขึ้นมา เพื่อที่จะมาตั้งรับครับหมากฝ่ายสีแดงขึ้นโคนและหมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพเดินเม็ดขึ้นมาครับจังหวะนี้ครับหมากฝ่ายสีแดงเดินเม็ดครับเขาคงเห็นนะว่าสีขาวเนี่ยเขาสามารถยกม้าขึ้นมาจับนู่นจับนี่เขาก็เลยคง play safe ไว้ก่อนด้วยการเอาเม็ดมาเดินแล้วกันหมากฝ่ายสีขาวเดินโคนครับและหมากฝ่ายสีแดงคุณทอยห้าห้าห้าเนี่ยเขาเดินม้าขึ้นมากะว่ามาจับกินเบี้ยสีขาวอาจารย์หนูเทพครับเซตโคนตามปกติครับหลายๆคนดูคลิปนี้หลายๆคนดูคลิปก่อนหน้าน่าจะพอเข้าใจครับรูป opening ของอาจารย์หนูเทพเนี่ยหลักๆเนี่ยโครงสร้างเนี่ยโคนม้าเม็ดโคนตำแหน่งเนี้ยยึดเสมอนะครับแต่เรื่องเบี้ยเนี่ยอาจจะเปิดเบี้ยหน้าโคนหรืออาจจะเปิดเป็น เบี้ยหน้าขุนลักษณะนี้ อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์หนูเทพซ้อมนะใน ไอ ดี นี้ เดี๋ยว ไอ ดี ต่อไปที่ผมไปขอมาน่าจะเป็นการซ้อมการเดินหมากแดงนะ หลายคนเนี่ยถามมาเหลือเกินว่าอยากดูอาจารย์หนูเทพเดินหมากแดง เออจะสามารถเดินได้ยังไงได้บ้าง อันนี้เป็นคำถามที่ดี เดี๋ยวมาทำให้แล้วกัน หมากฝ่ายสีแดงเดินแต้มนี้ออกมาครับ โดยการเดินเบี้ยคอควายหกมาคอควายห้าครับ สีขาวเดินโคนขึ้นมาตั้งรับครับ สีแดงเดินม้าขึ้นมาที่ตำแหน่งคอควายหก อาจารย์หนูเทพชักม้าเป็นหมากม้าเทียมทันที หมากฝ่ายสีแดงโถมโคนขึ้นมาครับ ดูผิวเผินนะ สีแดงเขาทรงค่อนข้างสวยนะฮะ โดยการเดินพวกม้าขึ้นมาเป็นม้ามังกรม้าเนี่ยยืนสูงมาก เวลาหมากรุกเนี่ยด้วยความที่มันมีอะไรเท่ากันหลายอย่างในเรื่องของเวลาพื้นที่ตัวหมากเนี่ย คุณก็ต้องดูการไหลของตัวหมากละ สีขาวเนี่ยดูติดติดสีแดงดูไหลๆดีนะ ดูหมากแบบโล่งๆ เพราะงั้นผมว่าสีแดงเนี่ยเหมือนจะดูดีนะครับ ตำแหน่งนี้อาจารย์หนูเทพ ตบเรือมาครับ แต่ทรงหมากมันก็ยังเท่ากันอยู่นะครับ พออาจารย์หนูเทพตบเรือมาเนี่ย สีแดงขยับขุนทันที และจังหวะนี้เป็นจังหวะหน้าเบี้ยที่สำคัญมากที่ผมเคยเรียนกับอาจารย์หนูเทพ ยอมเสียเวลาฟังสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมผมว่าให้ละนะ เพื่อความรู้นะครับ จะได้เอาไปเล่นกันสนุกสนุก คือแต้มเนี้ย อาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาเดินเบี้ยคอควายสามไปคอควายสี่หลายคนพอเห็นหน้าเบี้ยแบบนี้เฮ้ยมันไม่ดีหรือเปล่ามันเป็นการเปิดชนอะไรแบบนี้หรือเปล่า มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณผู้ชม คือทรงเนี้ยเป็นบ่อทั้งคู่ บ่อหมายถึงคล้ายๆกับบ่อน้ำเลยบ่อที่ทำให้แบบ ตัวหมากเนี่ยมันสามารถทะลุเข้ามาตรงจุดๆนั้นนะครับ นึกออกไหมฮะ อันนี้คือเขาเรียกว่าบ่อในภาษาในหมากรุกนะ ไม่ใช่ว่าแปลว่าไม่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้มันคนละบ่อกันนะ มันเป็นบ่ออีสานบ่อภาษาเหนือนะครับ ไอ้บ่อที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ย มันเป็นอะไรก็ตามแต่ที่เราสามารถทิ้งตัวหมากเนี่ยใส่เข้ามาได้ เช่นอะไร เช่นม้านะครับ เช่นโคน เช่นเม็ดนะครับ หรืออย่างหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยทิ้งอะไรเข้าไปได้ ทิ้งม้าเข้าไปได้ ในอนาคตเขาสามารถทิ้งม้าไปได้แบบนี้นะ แต่หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเวลาเขาจะทิ้งม้าลงมาเนี่ยเขาต้องมาสู้กับเม็ดนะครับ เพราะงั้นมีบ่อทั้งคู่ แต่บ่อของสีขาวเนี่ย มันดูดีกว่านะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แล้วเบี้ยตำแหน่งเนี้ย สามารถสะกดไม่ให้เบี้ยตัว หน้าขุนเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ สามารถเปิดออกมาได้ เพราะเปิดออกมาเมื่อไหร่โดนกินนะ ต้องเสียหมากตัวใหญ่ พอเบี้ยตรงตำแหน่งหน้าขุนเนี่ยเปิดไม่ได้ มีเอฟเฟกต์อะไรตามมารู้ไหม เม็ดไม่ได้ใช้ พอเม็ดไม่ได้ใช้เสร็จเหมือนต่อเม็ดให้เขาตัวหนึ่ง สีแดงเดินเรือครับ หมากฝ่ายสีขาวเดินโคน และจังหวะนี้หมากฝ่ายสีแดงเดินเรือคงกะว่าจะปูเบี้ยบุกด้านนี้ อาจารย์หนูเทพตีเบี้ยขึ้นมาทันทีครับ หมากฝ่ายสีแดงตั้งรับด้วยการเปิดเบี้ยตำแหน่งขอไข่มา อาจารย์หนูเทพกินเปิดครับ เริ่มสงครามณจุดนี้ครับ ต่างฝ่ายต่างกินครับ และจังหวะนี้หมากฝ่ายสีขาวใช้เรือมากดเตรียมกินสองเบี้ยครับ ทำให้หมากฝ่ายสีแดงครับกระเตงเรือเนี่ยมาผูกเอาไว้ก่อน อาจารย์หนูเทพเห็นทีเหมาะเจาะขึ้นขุนทันที แต่หมากฝ่ายสีแดงครับกลับโถมเข้ามาด้วยการเดินเบี้ยเนี่ยมาไล่โคน เป็นแต้มบังคับครับ ยังไงก็ต้องกิน หมากฝ่ายสีแดงกินตอบทำให้โคนตัวนี้มีปัญหา เปิดสู้ไม่ได้นะโดนกินฟรีเลยต้องถอยโคนมาครับที่ตำแหน่งขอไข่สองครับหมากฝ่ายสีแดงเปิดเบี้ยขึ้นมาแต่ตำแหน่งนี้ไม่ค่อยดีครับเพราะว่าสีขาวเนี่ยเขาสามารถที่จะเดินโคนขึ้นมาได้ เพราะหมากฝ่ายสีขาวเดินโคนตำแหน่งนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องแล้วเพราะสีแดงเนี่ย คือมันเป็นทางโคนอยู่ไงครับสีแดงเขาพยายามเดินเม็ดครับร้อยลงมาเตรียมเอามาร้อยที่ตำแหน่ง คอควายสี่นะครับคอควายห้าขออภัย หมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพเปิดโคนทันทีครับสีแดงคงกลัวครับว่าโคนจะไหลเข้ามาสู่ตำแหน่งนี้ได้ ก็เลยใช้ม้าเนี่ยถอยลงมาแต่ผมว่าจังหวะของสีแดงเนี่ยช้านะครับ พอไปถอยม้าเสียเวลาเนี่ยอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาเปิดม้าโยกมาทันทีฮะเปิดลุยครับ สีแดงก็ยังถอยม้าอยู่ครับเดี๋ยวดูนะวิธีการโจมตีของสีขาวถ้าคุณพลาดให้อาจารย์หนูเทพนิดนึงจะเกิดอะไรขึ้น สีขาวกินตัดเบี้ยครับสีแดงใช้โคนกิน สีขาวกินตัดเบี้ยอีกแล้วครับ และจังหวะนี้สีแดงใช้โคนกินครับแต้มนี้ดูให้ดีนะอาจารย์หนูเทพ ตีเม็ดเข้าไปไล่โคนก่อนทำให้โคนเนี่ย ไหลนะครับต้องถอยกลับ แล้วทรงเนี่ยฮะสีขาวเนี่ยเดินโคนก่อนทำไมเขาต้องเดินโคนก่อนเพราะหนึ่งเป็นการผูกเบี้ยพอผูกเบี้ยเสร็จม้าตำแหน่งเนี่ยได้ใช้งานในอนาคตสองเป็นการเดินโคนเพื่อโจมตีฝ่ายสีแดงต้องแก้ไขนะครับสีแดงแก้ไขโดยการนำโคนมาผูกอาจารย์หนูเทพบุกตีต่อเนื่องด้วยการเดินเรือมากดครับเพราะเรือตำแหน่งจอจานหนึ่งเนี่ย เริ่มไม่ค่อยแรงละ เดินเรือมากดเสร็จโดยสีแดงเนี่ยเขาก็ต้องเดินเกมตามอาจารย์หนูเทพอย่างเดียวเลยครับเขาใช้เรือเนี่ยครับมาผูกครับอาจารย์หนูเทพหลบขุนทันทีทำไมถึงต้องหลบขุนเพราะว่า เขาอยากที่จะแทงเบี้ยไปคล่อมแต่เขากลัวเนี่ยเรือเนี่ยมากดหน้าขุนเขาก็เลยตีจังหวะหลบขุนก่อนหมากฝ่ายสีแดงแต้มเนี้ยเดินพลาดครับไปเดินม้า เจอเบี้ยเนี่ยไปแทงคล่อมระหว่างเม็ดและโคนครับสวยงามตามท้องเรื่องครับ สีแดงใช้เม็ดกินสีขาวใช้เม็ดฟาดตอบครับและหมากฝ่ายสีแดงต่อโคนพอไปต่อโคนเสร็จเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม สีขาวใช้โคนกินเบี้ยครับไล่เลาะไปทีละตัวครับสีแดงก็ไม่รู้อดใจอะไรไม่ไหวใช้โคนกินโคนครับ อาจารย์หนูเทพใช้โคนอ่าใช้เบี้ยกินตอบพอใช้เบี้ยกินตอบเนี่ยทำให้โคนของสีแดงเนี่ยติดมีปัญหาครับ พอมีปัญหาเสร็จเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวต่อไปจะเดินเกมยาก เวลาดูหมากรุกเนี่ยต้องดูประมาณนี้นะสีแดงเนี่ยเขาพยายามโยกม้ามาครับสีขาวเนี่ย เห็นว่าม้าไม่ได้ใช้ก็เลยหลบม้าไปตำแหน่ง งองูห้าไปทำเกม สีแดงใช้ม้าเนี่ยครับมาต่อม้าเจอกินม้าไปทีหนึ่งครับ และหมากฝ่ายสีแดงใช้ขุนกินตอบครับ ช็อตเนี้ยฮะสีขาวเนี่ยเขาก็พยายามเอาโคนเนี่ยมาไล่กินเบี้ยแต่ก็เจอหมากฝ่ายสีแดงครับ ยึดทางเรือไว้ก่อนอาจารย์หนูเทพเนี่ยก็เลย ใช้เรือเนี่ยมาต่อเรือไว้ครับสีแดงเหมือนจะเห็นเรือไม่ได้ครับเลยใช้เรือกินเรือครับสีขาวอาจารย์หนูเทพใช้เรือกินตอบและช็อตนี้ฮะ สีแดงเดินขุนครับไปเจออาจารย์หนูเทพลุกครับด้วยความที่เป็นเกมเร็วหรือว่าอะไรก็หาได้ทราบไม่นะอะไรโดนใจสีแดงก็ไม่รู้คือจะถอยลงไปด้านล่างเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะโดนกดดันใช่ไหมสีแดงก็เลย ถอยขึ้นบนนะครับพอถอยขึ้นบนเสร็จม้าลุกจนนะครับคือผมก็เข้าใจนะว่าการที่เราหมากรุกเนี่ยแล้วโดนกดดันตลอดเวลาผมเองก็เป็นเวลาเล่นกับอาจารย์หนูเทพผมไปลองนิดนึงเจออาจารย์หนูเทพตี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 เสร็จเรียบร้อยเริ่มหลุดละเริ่มเดินให้กินละเริ่มพลาด ผมเป็นนะครับอันนี้ผมเข้าใจคนเล่นหมากฝ่ายสีแดงนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะมีประสบการณ์โดยตรง โอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน คลิปนี้นะครับมีผู้สนับสนุนนะครับก็คือร้านเชสโกนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์หมากกระดานมาตรฐานระดับแข่งขันนะฮะถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์หมากกระดานอยู่นะไม่ว่าจะเป็น Crossword A Mat หมากรุกไทยหมากล้อมหมากฮอสเนี่ยก็สามารถติดต่อร้านไปที่เว็บ เชสโก ดอท คอม ได้นะครับ